สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่องบ่าวอุดรสาวสกลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวสกลกับบ่าวอุดรกับสิพาพี่น้องมากิน ปลาหมึกยักษ์เนาะค่ะ ปลาหมึกลวกจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็ผักผักก็มีอยู่แค่สลัดนี่ค่ะ สลัดสีม่วงกับสลัดอันเขียวนี่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็พริก พริกบ้านเขาพริกหยังก็ พริกหยวกวะ พริก
คือพริกหยวกบ้านเฮานี่ล่ะ
อืมคือพริกหยวกบ้านเฮาเนาะค่ะ ก่อนอื่นสาวสกลกับบ่าวอุดรก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะ ทุกกำลังแรงใจที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
จังใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจไว้ดนๆนะคะบ่าวอุดรกับสาวสกลก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะค่ะ มาบัดนี้พี่น้องมาลงมือกันเลยเดี๋ยวมากินกับบ่าวอุดรกับสาวสกลเลยค่ะ
มาครับมาแซ่บนำกันบัดนี้
มันตัวใหญ่ๆเนาะค่ะกรรไกรอันนี้ก็ไว้ทานตัดแนวกินเด้อค่ะบ่แม่นเอาไว้ถ้าตัดผมตัดหยังนะ ไว้ถ้าเป็นตัดพวกอันกับข้าวอีหยังโดยเฉพาะเลยเนาะค่ะ ตอนใหญ่ๆเลยบ่บ่าวอุดร
ตอนใหญ่โดนคัก
นะพี่น้องอุ้ย เอา
ลองดูเป็นจั่งใดคือโพดแต่ปลาหมึกยักษ์
ลองชิมดูแซ่บบ่ แซ่บบ่
โอ้สุดยอดพี่น้อง ครับครับครับ
อืม แซ่บ ห่อใส่ผักเนาะค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ เทื่อแรกค่ะเทื่อแรกที่ซื้อมากินตัวใหญ่ๆ
มันแพงบ่คือบ่ซื้อมากิน <laughs> แต่ว่าราคามันก็อยากสูงแหน่จักหน่อยครับปลาหมึกอันนี้
ของมักเพิ่นบ่าวอุดร เพิ่นมักอาหารทะเล อืม แบบ บ่ได้ลวกข้าวปุ้นกินกับ ผักก็บ่ค่อยอันนั้นหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวนี้ผักแพง มันใกล้หนาวแล้วเนาะใกล้หนาวแฮ่งจักหน่อยแฮ่งหนาวแฮ่งจะแพงคัก นี่เขาอีกนิดนึง กินอ่างลูกไส้ มาเด้อลิโอเอ้ย แม่กินอ่างลิโอเด้อ เพิ่นแฮงมักของทะเลจ้ะลูกไส้น่ะ สองอันคนเพิ่น อ้ายกับน้องเพิ่นมากมากอาหารทะเล
กินนั่งเขาอยู่บ่อยากแล้ว
อืม ได้พอ
<laughs>
อันนี้บ่เผ็ดดอกเด้อค่ะพี่
ตุ้ยคำใหญ่ๆก็น่าน้ำจิ้มขึ้นแต่แซ่บเลยวะ
คำใหญ่ๆกินอ่างพี่น้อง ตัวใหญ่ๆแต่ว่าเนื้ออัน เนื้อพลอยๆเนาะบ่หยาบเด้นี่ หนวดใหญ่ๆเลย
โอ้แต่ว่าแจ่วสุดยอดอีหลีว่ะ
ฝีมือสาวสกลแซ่บเนาะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
เผ็ดอยู่บ่พริกนะ
บ่ มันยังอ่อนอยู่แต่ว่าถ้ามันแก่แน่มันก็จะเผ็ดคือกันแหละ แต่ก็บ่เผ็ดอันปานบักพริกบ้านเฮา
เลี้ยงได้บ่แน่เนาะปลาหมึกที่ซื้อไปเลี้ยงอยู่บ้านเนาะครับ <laughs> กินดีปานนี้
ฟาร์มปลาหมึกบ่ โดนๆกินเทื่อ สาวสกลกับบ่าวอุดร ไปห้างไปเดือนละเทื่อเนาะ เพราะว่า ไปเดือนละเทื่อแล้วก็สั่งกับข้าวร้านไทยเดือนละเทื่อเท่านั้นค่ะก็บ่ได้ไปไสไปเที่ยวไปหยังสิก็บ่ได้ไป การใช้ชีวิตที่ว่าอยู่เมืองนอกนี่ของสาวสกลมันอาจจะแตกต่าง กับผู้อื่นแหน่เนาะ
ก็บ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นไปจั่งใดเนาะ
เพราะว่า คนคนอื่นมันก็อาจจะสะดวกสบายแต่ว่าสาวสกลกับบ่าวอุดรนะ ไปไสมาไสก็ยากแหน่เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นห้ามเพราะว่ามันเป็นฟาร์มหมูเด้อค่ะ ฟาร์มหมูว่าย้านติดเชื้ออิหยังแต่ส่งของมาจากไทยจั่งซี้ก็ ก็เป็นยาเป็นหยังนี่ส่งได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวเป็นหยังสิเพิ่นจะบ่ให้ส่งเนาะ ห้ามเลยค่ะ แต่อยู่ในเกาหลีคือกันค่ะ ถ้าเห็นนั่นกล่องโฟมเนี่ยจะเป็นกับข้าวกับหยังจ้ะ สิมาบอกเลยว่าบ่ให้ส่งบ่ให้ส่ง ถ้ามีของอยู่ในหั้นก็คือเอาของเราไปถิ่มเลยเนาะเป็นไก่เป็นหยังก็ตาม
เจ้า เจ้าก็ย้านติดโรคนะย้านหมูติดโรค
ห้าม แต่ว่า ก็ลำบากใจอย่างก็ มันก็ก็อยู่ได้ล่ะค่ะก็คับที่อยู่ง่ายคับใจอยู่ยากแต่ว่าอย่างอื่นเพิ่นก็ดีอยู่หั้นนะค่ะห้ามแหน่ก็ ก็เลยแบบพออยู่ก็อยู่เนาะค่ะ นี่ละการเชียใช้ชีวิตอัน สาวสกลกับบ่าวอุดร ก็ ไปไสมาไสก็บ่ค่อยได้ไปดอกค่ะ บ่ได้ออกข้างนอกแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้ก็เราก็อยู่จั่งซี้แหล้วเนาะ
พ้อแต่กันสองคนนี่แหล้วเนี่ย
อยู่สองคนนี่ล่ะค่ะ คนไทยก็มีมีอยู่ฟาร์มใกล้ๆนี่ก็เป็นคนบ้านเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นฟาร์มเพิ่นก็บ่ให้ไปหากันอาจจะมีอั่นลอยๆไปหากันแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ บ่ได้เข้าไปหากันอยู่ในฟาร์มหรอกค่ะ
หยอดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ฝีมือ แซ่บแล้ว ตอนไงอืม กินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้องกินหลายบ่ได้ กินซ้ำอิ่มมันแหละเนาะ <laughs> ซ้ำนี่ก็นั่งแซ่บนะ ถ้าแก่กว่านี้บ่แซ่บ กินได้หลายมันแซ่บ มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยังกินแรงเนาะ บ่าวอุดรแซ่บน้ำจิ้มว่าซั่น
สดเอา
<laughs> อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรคือเก่าเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ